นี่ MR. PARN โดนอีกแล้วครับ อืม
เอาละครับ
ปานโดนอีกแล้วครับผม อืม นี่ที่ผ่าข้าวนะฮะ
อืมอืมของจริงนะครับเกมบางครับ เมาแน่นอน แบบนี้
ไปกันนู่นไปกันนู่น
โอ้
อุ้ย
ย สวยครับ บอกเลยว่าโดนแมน สวัสดีครับพบกับผม MR. PARN นะครับ Fishing on Tour วันนี้เรามาอยู่กันที่เสาไฟนำร่องอีกแล้วครับผมอ่าวฉลองนะครับเดินทางมาวันนี้นะครับมีผู้เดินทางมาทั้งหมดสี่คนนะครับมี นาเป้นะครับนี่
สวัสดีครับ
เป้ Fishing Channel นี่ครับ หนีเมียมาครับ นาเป้ครับ
สวัสดีครับ
ปลาตกปลา Channel ครับ
สวัสดีครับ
นี่ อีกคนนึงครับนาคราครับนี่ครับพี
ครับผม
ดับเบิลยู ดี Fishing Zone นะครับเจ้าของเหยื่อ จี เอ็ม นะครับล่าสุดนักล่าเอามอไซค์ไปหลอมเป็นตะกัว <laughs> เป็นเหยื่อแล้วนะครับ
นี่โด่งดังแล้ว
โอเคนะครับวันนี้เรา มาอยู่กันที่เสาไฟนำร่องนะครับมีภารกิจที่จะตามหา ปลานะครับ ก็คือปลากะมงนะครับ และก็ที่สำคัญวันนี้นะครับ มีลมเข้านะครับลมเข้า
โอ้ยกล้าโดนครับ
ลมแข็งด้วยนะครับก็อาศัยเรือน้องมินมานะครับน้องมินลุยไปกับมินนะครับ เดี๋ยวแต่มินไปลอยลำอยู่ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวน้องมินมีอยู่ด้านนอกนะครับ
แม่งวันเพียบติ๊ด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 ใช่ไหม
วันนี้ใช้เหยื่อ จี เอ็ม นะครับ เหยื่อ จี เอ็ม ตัวนี้ยี่สิบกรัม
ไปกรงนะ
เร็ว
มันอยู่บนที่นี้ เริ่มแล้ว
ชัด
กัดยาบกัดยาบ อืมนับไม่โดน
ไปโดนครับมงมงมงขาว มงขาว
โดนแล้วครับผมอาเป้โดนแล้วครับ
มงขาว มงขาวยุ่งกุ้งเติบเลย
โอ้ ใหญ่รุ่นนะใหญ่รุ่นนะ โอ้ยมงขาวครับผม
มงขาวครับ
มงขาวมาแล้วโอ้นับเป้
อื ม
สดครับสดดิกดิก
ครับมงขาวครับผม กูนอนเลยกูนอนเลยกูได้เลย
เลยที่ปากเอกมาแต่ว่าปากเอกโกนของผมเลย
ไอ้จ้า
ไปเร็วไปแล้ว
ปะหน้าแล้วปะหน้าแล้ว
เล็กเรา มาเร็วมาเร็ว
ความบันเทิงมันอยู่ตรงนี้
ปะหน้าแล้วครับ
อือตัวนี้ล้าน
อุ้ยตั้งนาน แกมบางเลยแกมบางเลยครับ นากาโดนครับ เหนือ จี เอ็ม ครับ ไม่รู้มีฝูงไหม
กล้าโดนครับผม
เหนียวเหนียวยี่มุมลงครับ
อืออือ
เมื่อกี้ยังลอยเหยื่อเป็นอยู่เลยครับ
อือ
มายบเอาแล้ว
อือ อือเอาจริงนะครับแกมบางครับ
อืม อืม
อยู่ไปอยู่บันไดเลยไปอยู่บันไดเลย มีเสื้อยัน
อืม
มีเสื้อยัน
อืม
เสื้อยัน
อย่าพาไปใส่เองนะ
โอ้ไปนู้นเร็วครับ
เอาโดน
เฮ้ยเฮ้ย
เอาหัว
โมเม็ดแล้วโมเม็ดแล้ว
มัวแล้วครับ
คันนี้คันนี้คันนี้
โอ้โห
มัวแล้วครับ อืม
ขาวอุ้ยมงขาว
อืม
มงขาวตัวสวยอีกแล้วนะก้า
อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้เอาเอารถไปแล้ว
อุ้
นี่นักล่าครับ
ย
เต็มปากครับผม
โอ้ยตัวสวยอีกแล้ว
เออ
ไปเดี๋ยวครับผมเอาเอาเอาทุกกล้องเลยครับ
ไปไปลงไปจากเขาครับลงไปจากเขา ถ้ามันวันนี้ลงไปจากเขาครับ ไปอยู่ตรงอื่นเลย
เจ้
แกเก็บกดมาหลายวันครับ
รู้ตายรู้ไปอยู่ตรงอื่นเลยครับถ้ามันวันนี้
อย่าลงมาเด็กด้วยเลยอ่ะ
ผมยืนคออยู่ปีนึงเนี่ย
ตานี้
เดี๋ยวรอยเหยียบเป็นเดี๋ยวเรื่อง
อุ้มมันรวยปากเอกอะไรกันนั่น
ไอ้ไรนะ
ตัวตัวนี้
สวยเลยครับตอนนี้
อาการโดนครับ เกโร โอ้
โอ้
มีใจครับมีใจ
เร็วมาเร็ว อ้าว
มาแล้วครับ
โอ้
เฮ้ย แตกแล้วเว้ย
มาถึงแล้วครับมาถึงแล้ว
แตกแล้วแตกแล้ว แตกในไหม
ไปนกกัน
จักตันจักตัน
เออ โอ้เออเออ
นี่ดับเกโรอยู่บนนี้
อืม
ตัวอะไรก็ของผมเมื่อกี้
นี่ครับ มันใหญ่กว่านี้ที่หลุดไปนั้น
ไอ้เจ้าลังก็
ปาขี้
อยู่อย่างนี้นี่
อยู่ยากเลยอยู่ยาก ต้องคือตับบ้างไงนี่มาปัดกิ้ง
นั่นใกล้ลังอยู่
ผมเลย
ไม่
มันกินแต่กันหน้า
เปลี่ยนเหยื่อสีเขียวจ้ะ
นี่ผมใจทีเดียวนะกล้านะนี่
โอ้ตัวช่วยไปเลย ตัวช่วยไป ตัวช่วยไป เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเกี่ยวเรื่องครับ
ไม่ได้เลยไม่ได้แล้ว เลือดเลือดวันนี้
ไปกับใครเยี่ยม เยี่ยม
เกี่ยวเรื่องครับเกี่ยวเรื่อง
ยอดเลยครับ
เดี๋ยวนี้ก็มองกันที่ที่ คนที่เลือดอยู่กับเลือดไม่ได้ฮะ
หลังครับ
สดชื่นเลยครับ อืมอืมอืม
โอ้ยได้เร็ว
ของแท้แล้ว อาปานคนนะใจเย็นใจเย็นใจเย็น มาเร็วมาเร็ว นะแป๊ะ
เอาอีกแล้วครับท่าน
ได้ ว่าไปแล้วครับโอ้ใส่ถ้วยใส่ถ้วย ใส่ถ้วยครับ
อืม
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 โอ
มาครับปาน้
ละปานครับมงขาวอีกแล้ว
โอ้
อืม
เดือดแล้วเดือดแล้ว
เดี๋ยวกลับอย่ารูปไปเลยแล้ว
มาแล้วครับตัวที่สองครับ มีไซส์ครับตัวนี้
ร้อยปันมัวมันเลย
นี่ครับ เอาละครับ
โดนครับปานโดนกองเดิมนะครับ
อาการโดนอีกแล้วครับผม
กองเดิมนะครับ
กดแบบนี้มงขาวแน่นอน
ไปฟังนู้นไปฟังนู้นไปฟังนู้น
แมวตัวเนี้ยนั่นนะ
ไปข้างนู้นไปข้างนู้น
โอ้ยด้วยด้วยด้วย
โอ้
อุ้ย
ย
นี่ตัวสวยครับ
โอ้เข้าเสาแล้วครับ
นี่ใหญ่เข้าครับใหญ่เข้าครับ
มาแล้วมาแล้วเบียร์มาเบียร์
โอ้ยอันนี้เกมบางครับ
เกมบางจ้า
เอ้ย
เอ้ย
เหยื่ออะไรครับเหยื่ออะไรครับ
ในเหยื่อครับหน้าตกกระเบ็ดเปล่าเออ
นู่นนี่นี่เยอะเยอะนี่ นี่นี่
เฮ้ยมิตรปาน
มิสเตอร์ปานครับ
ไอ้เฮ้ยตีตื้นแล้วเว้ยเฮ้ย
ว้าว ท่วมคนเรา
อ่ะเป็กอยู่ยากเลยตัวผมผมตีเกดูเลยกันเอานะ
นี่ครับ
เอาตะ เอาไม่ได้ก็ผมนอนหน่อยดิช่วงดิ้ง
นี่ครับผม โอ้ยผมตีตื้นมาแล้วครับ
ลงบนครับ
ผมไม่เอาแล้วครับ
ผมไปเลย เอา
ลุด
อ้าว รุดแล้ว
ครับ
หมดหมดหมด
โอ้ยยา
ตายเยอะรุดเลยเนี่ยครับผมผมเลยตายเยอะ
มาเยอะครับเดียน
ผมเลยดิเชี่ย
มาตามหัวหน้าดินเลยนะ ไม่ได้เลยที่ให้เลยวันนี้ ที่ให้จริง
ยิงว่าไง ถูกแล้วนี่
มัน ขอหน้าดินเลย ที่ให้เลยแหละ ไปหมด
ไก่ตัวเลย
ก็
กินนึกกันเจ้
โดน โดนครับ
โดนก็ถือว่าโดน
โดน
ได้ใช่ได้ครับ
อุ้ยอุ้ย อยากรู้มาอยากรู้ก้าวมาเนี่ยนะอยากรู้นะพี่อยากรู้ก้าวมา
ไปนู่นไปนู่น ดังนะ
ถ้าพวกแกโดนยืนกันโน้ไปเลย ใหญ่รุ่นใหญ่รุ่น
โดนเลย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 อย่าแก้
ใหญ่รุ่นใหญ่รุ่น
เลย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 
ช่วยตาเบ็ดเลยเอาเป็นตาเบ็ดเลย
อืม
ยืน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 น้องยืนยืนยืนน้องน้องยืนน้องน้อง
เศร้าเศร้าเศร้า เศร้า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 
ยืนกันไว้ อุ้ย นี่ครับเอาเลย
มง
เอา
ยก สวยอีกแล้ว
เอ้ย
มาแล้วมงขาวเราวันนี
เอ้กับผ้มมันละไงเลย
ในเหยื่อนะ
นี่ครับเหยื่อวิ่งครับเหยื่อน้ำปลาครับผม
อ่า
เนยเนยเนย
เหยื่อล้นปลา
นี่ต่ออุ้ยนี่ปากเอกอยู่นี่
เอ้ย
ไอ้ยานี่เลย เรา เดี๋ยวเราดูนะปลากันครับ น่าจะมงขาวเหมือนกันอุ้ยกระเป๋ากัดครับ
อุ้ย ใส่ไงครับตัวนี้
เดือดแล้วเดือดแล้ว
มาเนี่ยมานี่มงมงเอ็มบาง
มงเก้า
นะครับครับกองเปิดไหม เปิดเปิดโอ้
นี่ครับ
เอ๊ะแล้วมามา
ว้าว
เดี๋ยวเล็กเล็กกว่าของเรานะครับตัวนี้
ไอ้ยา
วัด
ยังผมคนเดียวเลยตัวเดียวเลย
เฮ้ยนำแล้วเว้ยนำแล้วเว้ย กลองเปิดไปไม่รู้
ได้เป็นแคโรแล้วครับเดี๋ยว
นำแล้วครับนำแล้วครับนี่
น้อยกลอยเอากี่บ้างนี่จี
ฮะ
น่าน่ะ
นั่นเราเดมอนไกล
หนูนั่น เลยดิ
เต้นสำคัญครับแล้วก็นำไปแล้วครับโอ้โหโอ้โห
โอ้ ย
ผมแล้ว
พอปิดกล้องครับพอปิดกล้อง
อืม อืมอืม อืม
อืม ไอเหลืองครับไอเหลืองไอเหลืองมาแล้วไอเหลือง
อืม เหงื่ออะไรกันนะเหงื่ออะไรครับ
ไม่เดี๋ยวพี่จะปานครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าเกี่ยวห้างไหม
อืมอืมอืม
เอาครับ
เกี่ยวว่างไหม
โดนอีกแล้วครับ
ตาแดงตาแดง
พี่โดนแล้ว
ตาแดงกับกัดแล้วก็เดี๋ยวรุดเดี๋ยว
เกี่ยวว่างไหม
โอ้ยตาแดงตัวใหญ่เว้ย
โอ้เอาแล้ว
โอ้ตัว
เกี่ยวว่างเปล่าครับเปล่า
ตัวนี้ปลา ไม่รับแก้คนเลยนี่
นี่ครับเดือดแล้วครับ
ยิกเม็ด
เดือดแล้วครับ
ไอโคเงียบนะครับ
ครับผมตาแดงได้สวยครับใหญ่กว่าของน้าแป๊กที่ได้ตอนนี้ครับ
ดูครับสไตล์การจับเหยื่อ นะครับนะครับ
เกี่ยวเกี่ยวหางครับผม
นะครับนะครับอันนี้อันนี้หัวปลาเหรอครับ
หัวปลามงตัวนี้
อืม
ปิดไหม
มันกูจิกมาแล้วมันกูจิกมาแล้วมันกูจิกมาแล้ว อยู่ทางตรงตรงไหนกลางเขาหน่อยเร็ว กูจิกมาแล้ว
นี่ครับผม
ตอนนั้นอยู่กัน
เอา มงขาว
มงขาว
ตะกร้าโดนมงขาวอีกแล้ว
โอ้ใส่ ใส่มาพี่ครับ
ปิดเบรก
ปิดเบรกเลย
โอ้ยใส่งามๆครับใส่
ไม่
เรียบร้อยแล้วครับ
อยู่กันเป็นเมตรใครเนี่ย
โอเครถ เฮ้ยเอาแล้วครับเจ้านี้เอาแล้ว หยอดเดิมเลยหยอดเดิมเลยถ้าเราไม่กี่กันนะมาดูได้แล้ว
ว้า
เอาเลยครับเช้า มาอีกแล้วนะครับตัวต่อตัวเลย ใหญ่ครับใหญ่ครับ มาครับมิสเตอร์ปาน
ขาวครับ
แล้วครับ
มองครับมอง
กับมงเดือดนะครับ
เข้าเสาแล้วครับ เข้าเสาแล้วครับ
ใหญ่เข้าครับ โอ้ยขาวอีกแล้วมิสเตอร์ปาน
มาแล้วนี่ครับ นี่ครับ นี่
โอ้
มิสเตอร์ปานครับ
ออกก่อนครับมิสเตอร์ปานออกไปก่อนครับให้ปลดปลาก่อนครับ
เดี๋ยวจะรับกัน
มาแล้วครับ
นี่ครับ
ปลาหิวแล้ว
มันไม่ใช่โกมันนี่
เออ
โอ้โอ้
อะไรครับมงขาว โอ้
โอ้ย
มงขาวตัวสวยครับ
อุ้ย
ไหนครับ
โอ้ย
โอ้
สดครับสด
สดติดครับ นี่ เด็ดคำครับ
ไม่อร่อยไหมเรา
ไอ้ โดนครับโดนท่านผู้ชม อือ
เอาเกี่ยวพุ่งแล้ว
อือปุ๊บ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  มาแล้ววะ
ได้ได้เลย
นี่ครับโดนครับท่านผู้ชม แม่ผมได้กินปลาแล้วครับ อืม
ผมได้กินหมีแล้วครับเจ้านี้ กินไปครับ
อืม ลงต่อเนื่องครับลงต่อเนื่องครับลงต่อเนื่องโดนต่อเนื่อง ไก่โดนไก่โดน
ไม่ผ่านเดินออกออกออกไป
ไก่โดนไก่โดน ไก่โดนไก่โดน กันนะเป็กเพื่อมาก่อนไอ้กัน ไอ้กันนะเป็กเพื่อมาก่อน
เอาเป๊กเนี่ย
อู้ตัวใหญ่โว้ย ตัวใหญ่เว้ย ตัวใหญ่เว้ย เอาเลย น่าจะเยอะเลยที่มันจัง
เนี่ยเนี่ยนั่นยังไงหรอ
เธออยากไหมอ่ะ
เนี่ยไอ้ชื่อว่า
บิ๊กบิ๊ก บิ๊กบิ๊กหยดหยดใกล้พุงลาวเว้ย ไอ้ก็ไอ้ไอ้โปด โปดที่เขาเปลืองหน้ายัน
ตุ๊กตัดไม่เป็นใจใคร
เอออะไรผมผมดังดังถือที่ไปแล้ว
อืม
ผมดังถือที่ไปแล้วนั่นน่าบอกเลยตั้นไม่เกรงใจใคร
ไปจะต้องเยอะ มาช่วยมึงแก้ได้ครับ
สวยอ่ะนุ
มัวตัวเยอะ
ได้ได้ปันตัวจะห้องได้จะห้องเยอะ
มาช่วยตัวจะต้องเยอะ
โดนโดน โดน
เก็บนะแต่ไปปัดได้อยู่เก็บไม่ยอมตัด
โดนโดน
หนักละ
อยู่กับคนนะครับอยู่กับคนเลย โดนครับโดน ตัวนี้ไม่รู้เอาอยู่ไหม
ไอ้ยะ บานโดนครับ
ตัวนี้ไม่รู้เอาอยู่ไหมครับท่านผู้ชม
ครับ
นี่ครับ
ขาวมาเร็วขาวมาเร็วขาวมาเร็ว
นี่ครับ นี่ครับโอ้โห ต่อเนื่องครับต่อเนื่อง
ไม่โดนแล้วโดนแล้ว
ไอ้สวยขึ้นครับ อืม
อันนี้หมด
ใช้เหยื่ออะไรรู้กันอยู่นะครับ
อ๋ออย่างนี้หัว เอา
นี่ ไอ้ยาเบื่อจังครับ เบื่อแดงกับเปิดจิกนี่ โอ้โหไม่อยู่ บอกเลยว่าโดนแมน
ดาบ ไปตายไปตาย ตายตายตาย
บอกเลยโดนแมน
ตั้งเกี้ยว
นี่ ดาบครับผม นั่งแค่ตัวใหญ่
โอ้
ดาบปาน
บอกเลยเอ้
เหยื่อชั้นดี
ย ว้า
นี่ครับ
ดุดันไม่เกรงใจใคร เต็มกำ
เอาออกไปไกลๆเลือดย้อยใส่กู โอ้น้ำนี้
นี่ MR. PARN โดนอีกแล้วครับ อืม อืม อืม
มัวดิ
มัวไหม มัวมัดทีนี้อู้
นะครับที่
อันนี้แล้วเรา อืม
เบียร์ไอ้นู้นนี่ผมมาไอ้เบียร์มา
อืม เสียดมากนี่
ไอ้เบียร์นี่ เจ๊มันนี่ เอาโต๊ะนึงเดี๋ยว
ของจริงแล้วครับตัวนี้ของจริงแล้ว
เอา
อืม มันที่ผ่าข้าวเลยนะ
มันมันหมดหมดแล้วไปเด็กเข้าตะคุณ
อืม
น่าก็ลงไปตาติกี้ผมดี
ไม่น่ารอดผมว่ะ
รถรถเอาเอาเอาพี่ซื้อซื้ออันนี้กันนี่ลงด้วยไปเลยเอาตัว อู้
มาแล้วมาแล้ว
เบียร์ มันไปกันเข้าไปกันเข้า
โอ้
มาเข้านะ
เออไปเลยไปเลยรอยาวไปเลยไปเลย
ซ้ายกันซ้ายกันซ้ายกันตรงรถนั้นอันนั้น เอา gripper มา เอา gripper มา
ว้าว
ว้าว
กี่ลิตรเคยตัวนี้
เฮ้ย
กี่ลิตรเคยตัวนี้
ยกได้หน่ะแป๊กแล้วผมถ้าผมไม่ยกง่ายแกไม่ออกขึ้นมา
ปล่อยปล่อยลงไปแล้ว
โอ้ย ปล่อยลากเลย
วางเกียร์
เอาจริงเหรอ
มามา
ต้องมาต้องมา
gripper เอา gripper มาไป
จำได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกปืนนี่ป้าไปนั่น
ไปเลยไปเลยไปเลย มาเข้าไปเลย โอ้ย โอ้
มาแล้วครับ
เงี้ยมัน
ได้เลยทีนี้เราสามคนได้เลย
เอาไป
พาเพื่อนเราเทครับ
เออ
พาเพื่อนเราเทครับ
เออมันเป็นไงบ้างครับบ้าน
กินเพื่อนดิกินเพื่อนดิ
เล่นก่อน
ตุบๆเลยครับผมทั้งวัน
โดนโดนน้ำก่อนไป
อ่ะ
ครับเดี๋ยวมี
ปลาไม่ใหญ่นะครับแต่ว่ามันก็คุ้ม
gripper gripper ต้น gripper
เดี๋ยวเดี๋ยว
gripper นี่นั่น gripper ไม่จ่าย
เฮ้ย เฮ้ย
เหยื่อกุ้งนะครับ หมดกัน
เหยื่ออะไรนะ
นี่ครับ
ยังแล้วนะ
ดูเยอะอยู่ด้วย
เหยื่อยังในรถครับ นี่ครับนี่ครับเสื้ออย่างนี้ นี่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 
โดนจนได้
ใส่รูปนะ
ถ้ามีเป่า
ต้องไปเปลี่ยนซ้าย ได้นี่เดี๋ยวเขาเต้ไม้บึก เอาก้าวไปข้างในเอาต่อ
โอเคครับ ที่เห็นก็เป็นผลงานรวมวันนี้นะครับเป็นของผมนะครับ นี่ครับผลงานรวมนะครับก็ วันนี้โชคดีนะครับมาเจอกะมงขาวนะครับมาเจอฝูงกะมงขาวเมื่อเช้านะครับก่อนที่ลมจะมานะครับ ผลงานเหยื่อ จี เอ็ม แล้วก็เหยื่อ MR. PARN นะครับทั้ง micro jig แล้วก็เกโลนะครับเราผสมกันไป นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับผลงานของวันนี้ นะไปครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างวันนี้
สนุกครับผมได้เจอตัวอยู่ช่วงบ่ายเงียบๆโดนลมก็อย่างดีเราได้ช่วงเช้าไปแล้ว
นี่ครับก็มันมือทุกคนได้มันครับ
มันครับ ได้ตึงมือครับวันนี้
นะเป้เดี๋ยวกว่าเพื่อนครับถอดเสื้อ
นาเป็กได้เจอตัวครับแต่ผมไม่อยากเจอตัวใคร
นี่ครับ แล้ววันนี้นะเป้เจออะไรบ้างครับ
ฮะ
เจออะไรบ้าง
ก็เจอทั้งปลาเจอทั้งคนขิงเจอทั้งขี้ครับ
สำหรับนาเป้นะครับตั้งหลับ
ปลาเนี่ยวันนี้
ตั้งหลับตั้งกินนะครับขี้แตก
กินขี้พี่น้อง
นักล่าครับเป็นไงครับ
ยอดครับผมพอได้มันครับผม
มันอย่างเดียวนะครับ
ถ้าลงในกล้องนี่สุดยอดเลยวันนี้
ของนักล่าก็จะเป็นไซส์หน่อยเพราะว่า micro jig นะครับนี่ครับของเราของเราก็ผมไม่อยู่นะครับตรงนี้
ขี้พี่น้อง
นี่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 สุดยอด
นี่ครับโซฟี่แล้วก็นี่ครับ
เหยื่อ MR. PARN
นะครับโอเค เป้าเสาครับไปรุ่นเป้าเสา นั่นแกเห็นแกเห็นกำลังพูดนะมันมันเก็บเลยผม
เอาเลยวันนี้